ตื่นมาคุย
มันเหมือนจม ลงไปในน้ำที่ลึกเหลือเกิน กับการที่ต้องเผชิญ ความอ้างว้างไม่เหลือใคร มันทรมานจนฉันแทบไม่อยากจะหายใจ ตะเกียกตะกายอย่างไร ก็ไม่เห็นทาง มองทุกสิ่ง ทุกอย่างก็เห็นเป็นภาพเธอ หรือเป็นเพียงภาพละเมอ ที่ตัวฉัน นั้นฝันไป เจ็บเจียนตายมันเหมือนฉันจะทนต่อไปไม่ได้ ตะเกียกตะกายอย่างไร ก็ไม่เห็นทาง ต่อให้ทำยังไง ก็เหมือนว่าฉันยิ่งจมลงไป และไม่ว่าจะทำยังไง ก็เหมือนว่าเธอยิ่งไกลห่างไปทุกทีเธอทำเพียงแค่มองฉันจมลงไปในน้ำยิ่งลึกยิ่งดี ไม่มีสักทีที่เธอจะจับมือฉันขึ้นไป
ขอต้อนรับน้องอาร์ต KPN ครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
ยอดเลยครับสุดยอดเลย
อากาศลอย
ไปไหน
สุดยอดเลย
ไปไหนมา
ไปปลดทุกข์มานะ
โอ้ย
ไม่เกลียดยังนั่งนั่ง
เชิญนั่งจ้ะลูก
เชิญเลยค่ะ
เชิญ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 
ครับผม
เพลงนี้ชื่อว่าเพลง
จมครับผม
จม
จมโอ้โห
ครับ
เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรคะน้องอาร์ต
ก็เนื้อหาจะเปรียบเทียบกับความรักที่ผิดหวังกับเหมือนการจมลงไปในน้ำแล้วเหมือนคนว่ายน้ำไม่เป็นอะไรเงี้ยครับยิ่งตะเกียกตะกายเท่าไหร่คนนั้นก็ยิ่งห่างออกไปทุกทีอะไรเงี้ย
ครับ
เข้าเรื่องเลย
มีหน้า
ที่พูดมาเนี่ยแต่งให้กับอ๊อฟ
อืม
เออมัน
ปองศักดิ์หรือเปล่าเอาจริงๆเอา
ถึงมี
คือ
จริงๆ
ข่าวขึ้นมา
คือความจริงคือได้พี่เขาเป็นแรงบันดาลใจครับ
ครับ
เพราะว่าพี่เขาเป็นนักร้องในดวงใจของเราอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ว่าคือไม่เราไม่ได้แต่งเพื่อที่จะไปแบบไปง้อหรือไปขอคืนดีหรืออะไรอย่างงี้นะครับ
หนูเคยกินกันเหรอลูกเหรอ
เคยคบกันหรือเปล่าหรือยังไง
ก็คือเคยแบบมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเป็นแบบพี่น้องครับ
อืม อืม
อ๋อแบบพี่น้องใช่ไหม
เราก็ไม่ได้คุยกันว่าเราจะต้องเป็นแฟนกันหรืออะไรอย่างนี้นะ
แต่ได้ข่าวว่าเพลงนี้เนี่ยแต่งเองทำเนื้อเองอะไรด้วยดนตรีเองด้วย
อ๋อ
ใช่ครับ
ทั้งหมดเลยเหรอ
เขาเป็นคุณครูสอนร้องเพลงนะ
เอาละฮะ
อ๋อ
เป็นคุณครู
ครับ
เก่งเนาะ
อาร์ตนะเด็กคนนี้
อ๋อ
อ๋อครูอาร์ตเหรอสอนที่ไหนครับ
สอนที่โรงเรียนของตัวเองครับเล็กๆโรงเรียน
อยู่ที่ไหนโรงเรียนอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่แถวราชวัตรครับ
เขาเปิดโรงเรียนสอนร้องเพลงเองเลย
โอ้ดีดีดี
มันมีหลายกระแสเหมือนกันเนาะใช่ไหมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับผมใช่
ว่า
เขาบอกว่าคุณอาร์ตเนี่ยเกาะกระแสคุณอ๊อฟปองศักดิ์นะครับเพื่อความดังจริงหรือเปล่า
ก็จะบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากตรงที่เราเขียนใน Instagram ของเราเองว่าเพลงนี้เราได้แรงบันดาลใจมาจากพี่เขานะคือเขาเป็นนักร้องในดวงใจของเรานะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ครับ
แล้วพี่เขาก็มาตอบกลับ
ว่า
แล้วก็ว่าเขินจุงอะไรแบบอะไรประมาณอย่างเงี้ย
เขินจูงเขิน
แต่เหมือนประมาณว่าออฟน้องออฟปองเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าหยุด
อ่า
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
เธอ ไม่อยากรื้อฟื้น
จริงหรือเปล่า
ไม่อยากให้เอาออฟเข้าไปเกี่ยว
ไม่อยากเอาออฟเข้าไปเกี่ยวข้องรู้สึกยังไงเหมือนเขาบอกอย่ามายุ่งกับเขาอย่ามาเกาะเขาดังเดี๋ยวฉันปั่นให้นะแบบประมาณ
จริงไหมจริงไหม
ไม่มีปัญญาดังเองเหรอต้องมาเกาะเขาดังเดี๋ยวฉันปั่นเองเดี๋ยวปั่นก่อน
เดี๋ยวน้องตกใจ เดี๋ยวน้องตกใจจริงป่ะ
จริงๆเราก็มีพื้นที่เล็กๆของเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยในแบบ
อืมอืม
ในการร้องเพลงของเราหรืออะไร
ในโซเชียล
อืมอืม
อย่างเงี้ยของเราอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ happy แล้วที่ได้อยู่ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องไปเกาะเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
น้อยใจไหมเวลาเขาพูดอย่างนั้น
ก็มีนิดนึงครับ
อื
ไปเถอะไปจงไปไปสัก
ม
เพลงโบราณมาก
แหมกำลังจะร้องต่อเลยเออ
นี่ก็กำลังอยู่เพลงจมอยู่ไปไปไป
เพลงนั้นของใครเพลงนั้นของใครอ่ะ
สื่อบอสสื่อ
เพลงแต่ฉันรู้ว่า
ของตั๊กของตั๊ก
อ๋อ
ตักสิริพรอยู่อีอ้อ
ไม่ใช่ตั๊กมยุรานะ
ตักสิริพร
ตั๊กสิริพร
ผมโตมากับเพลงนี้ต้องขออภัยพอเวลาเขาพูดอย่างเงี้ยบอกว่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งมันเป็นผม
ไปเถอะไป ไม่เพลงเขาเพราะ
hurt นะ
เหรอ
คื
เสียใจเนาะ
อประเด็นอันนี้
ก็นิดนึง
เราพูดแบบผู้ใหญ่นะ
ครับพี่ตั๊ก
ถ้าสมมุติว่าสองคนเนี่ยก็แค่เป็นเพื่อนกันหรือไม่รู้จักกันแล้วอยากจะคล้ายๆว่าชมกันเนี่ยมันคงไม่มีข่าวแต่แสดงว่าอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันสนิทกันอะไรเงี้ยมันก็เลยมีข่าว
อ่า ครับ
เขาบอกว่าล่าสุดเลยเนี่ย
ขึ้นมา
อ่ะ
ปองสีเนี่ยปอง
SMS
ของสีปองสี
สีปองศักดิ์เนี่ย SMS มาด่าเลยแหละว่าหยุดเถอะหยุดการกระทำอย่างนี้เถอะใช่ไหม
SMS
จริงเหรอ
ไม่ได้ SMS มาครับก็คือเราก็แบบหลังจากที่ข่าวออกไปคือข่าวที่เข้าใจผิดกันอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็มีแบบ WhatsApp ไปขอโทษเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุยกันปกติโอเคอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ทุกวันนี้ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไหม
ก็ยังคุยกันเหมือนเดิมครับปกติครับเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นเพื่อนนะหนู เป็นพี่น้องกันนะ
แหวนนี่ที่คุณใส่ของคุณอ๊อฟปองศักดิ์ปะ
อยาก อะไร
ไม่ใช่ครับ
อ๋อนี่ไม่ใช่
รู้ดี
อัน <laughs> นั้นคนละประเด็น
อันนี้มัน คนละประเด็นคนละประเด็นแหวน
อยากบอกอะไรอย่างนี้เรียกพี่ไหมพี่ออฟไหมเรียกพี่ออฟป่ะหรือออฟเฉยๆ
อันนี้
พี่ออฟครับ
พี่ออฟอยากบอกอะไรพี่ออฟบ้างพี่ออฟปองศักดิ์อยากบอกอะไรเขาบอกผ่านตรงนี้ได้เลย
พี่ออฟ
ครับก็อยากบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นเรื่องราวที่แบบเข้าใจผิดมาจากเกิดจาก Instagram ของเราหรือ
อืม
การที่เราพูดคุยตอบโต้กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะพาดพิงไปถึงพี่เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
อืม
ต้องขอโทษพี่เขาด้วยครับผม
จริงๆขออนุญาตให้นิดนึงน้องควรจะเป็น
อืม
ครับเจ๊
น้องที่แบบว่าเรารู้จักนะ
ครับ
คือเขาเป็นครูสอนแล้วสอนด้วยตัวเองทุกวันนะ
นั่นน่ะสิ
จะสมมติอยากให้คุณสอนร้องเพลงทำไงบ้างติดต่อยังไง
ก็มี Melodious Academy ครับผมชื่อโรงเรียนก็เข้าไปดูใน Facebook ได้ครับผม
เฟซบุ๊กอะไรน้อง
Melodious Academy เลยครับ MELODIUES
มาทั้งทีมาพูดถึงซิงเกิลใหม่เลยดีกว่า
ครับบอสครับ
ดีไหมดีไหม
ครับ
ให้ฝากหน่อยดีกว่าเป็นยังไงบ้าง
กระแสเป็นไงฮะ
ก็กระแสตอบรับดีมากครับก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็
จม
ไม่ดียังไงอ่ะ
คือจากไม่ดีจากเรื่องข่าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับ
อ๋อข่าวอันนี้
แต่ก็คนก็จะอินไปกับเพลงนี้เยอะก็คืออย่างที่บอกว่าเพลงนี้แต่งมาจากประสบการณ์ความรักของอาร์ตที่แบบ ผิดหวังมาในอดีตอะไรเงี้ยแล้ว
แต่มันเพลงมันฟังแล้วมันผิดหวังผิดหวังนะ
อืม
ใช่แล้วก็เอามา
กระแสจมนี่
จริงๆเออมันผิด
รวมๆกัน
เอ้ยกระแสเพลงจมนี่ตอนนี้คลื่นแต่ละคลื่นเป็นไงบ้างครับ
หวังมาก
ก็ดีครับแล้วก็ในอย่างใน YouTube นี่ก็เหยียดจะเหยียดแสนแล้วเหมือนกันครับ
นี่
โอ้ลดนะเลย
เป็นแค่เพลง
ยอดครับ
ค่านะ
ยังไม่มี
ดีมากคุณอาร์มครับ
MV ครับ
อืม
ครับ
ฉันรักน้องคนนี้มาก
อืมอืมอืม
เออ
รักแบบไหนน้องนะ
รักแบบ
รักน้อง
<laughs> รักพี่เหมือนกัน
เดี๋ยวต้อง
ไม่จะเกี่ยวกันในรายการหรือยังไงไม่ใช่
ดีแล้วดิ
ไม่กินกันแน่นอนเพราะว่าอาหารจะเป็นพิษนะฮะ ไม่มีการกิน
อ่ะ
แล้วเป็นข่าวกันไหมพี่
เอาอย่างนี้นะฮะ
ครับต้องขอขอบคุณคุณอาร์ต KPN มากๆนะครับที่ตื่นมาคุยกับผมนะครับผมแล้วก็
นะคะ
ครับ
แนะนำเพลงใหม่ด้วยนะครับขอบคุณครับผม
เออ
ตื่นมาคุย